ชีวิตมีค่าแค่นี้ค่ะ ทหารเขมรตลกจัดซ้อมเก็บร่างเพื่อนกลางสนามรบ หลังจากที่สมเด็จฮุนเซนนะคะทั้งเดือดจัดและก็เศร้าหนักปมทหารกัมพูชาถูกยิงดับที่ช่องบก เรียกร้องทุกฝ่ายให้หามาตรการตอบโต้ด่วน ชี้ละเมิดอธิปไตยกัมพูชาอย่างรุนแรงค่ะ โดยขแมร์ไทม์นะคะรายงานว่าระหว่างการประชุมสภากัมพูชาเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ เพื่ออภิปรายและลงมติเรื่องการยื่นเรื่องร้องเรียนปมความขัดแย้งไทยกัมพูชาที่แนวสามเหลี่ยมมรกตไปให้ศาลโลกชี้ขาด สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะคะ ได้กล่าวแสดงความโศกเศร้าอย่างหนักปมการเสียชีวิตของทหารกัมพูชา ระหว่างการยิงปะทะกับทหารไทยที่บริเวณช่องบก เมื่อเช้ามืดวันที่ 28 พฤษภาคมค่ะประกาศลั่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการละเมิดอธิปไตยกัมพูชาอย่างร้ายแรง พร้อมกันนี้เนี่ยก็กล่าวประณามการกระทำของทหารไทย และเรียกร้องให้ออกมาตรการตอบโต้อย่างเร่งด่วน เพื่อแสดงออกถึงการปกป้องสิทธิและอธิปไตยของกัมพูชา โดยฮุนเซนเนี่ยยังบอกด้วยว่าถึงแม้ไทยจะไม่เห็นด้วยเรื่องการยื่นเรื่องร้องเรียนปมข้อพิพาทพื้นที่สามเหลี่ยมมรกต ปราสาทตาเมืองทม ปราสาทตาเมืองโต๊ด และปราสาทตาควายไปพิจารณาตัดสินที่ศาลโลก แต่กัมพูชาก็จะเดินหน้าดำเนินการดังกล่าวอยู่ดี รวมทั้งจะออกมาตรการตอบโต้ด้วย นอกจากนี้นะคะฮุนเซนยังเรียกร้องสถาบันและหน่วยงานทุกแห่ง รวมทั้งฝ่ายบริหารให้ออกแถลงการรับรองข้อเสนอของรัฐบาลกัมพูชาในเรื่องดังกล่าว พร้อมย้ำชัดอีกครั้งว่าพื้นที่พิพาทเป็นของกัมพูชา แถมตั้งคำถามว่าไทยจะมาเรียกร้องให้กัมพูชาถอนทหารออกจากดินแดนของกัมพูชาได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้ ขณะที่นักวิชาการและเพจดังต่างๆนะคะก็งัดหลักฐานออกมาตอบโต้ฮุนเซนว่าให้หยุดเพ้อเจ้อว่าพื้นที่ดินแดนตรงนั้นตรงนี้เป็นของกัมพูชาสักที เพราะว่าหลักฐานบางอย่างเนี่ยมันชี้ชัดว่าไทยเราเป็นเจ้าของและเป็นมานานก่อนจะมีแผ่นดินเขมรเสียอีก ส่วนทางด้านการเกณฑ์กำลังของพลเขมรดูจะไม่ราบรื่นนักนะคะ เพราะว่าทหารที่ออกมารบก็คงรู้สึกเหมือนเอาชีวิตมาทิ้ง เพราะว่ามีตัวอย่างให้เห็นแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดทหารเขมรก็เล่นพิเรนอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เอาผ้าดิบสีขาวนะคะ มาซักซ้อมห่อร่างเพื่อน ให้เพื่อนเนี่ยนอนลงทำทีเป็นทดลองเก็บร่างเวลาโดนสอยในสนามรบค่ะ งานนี้เนี่ยก็เลยมีต่อคอมเมนต์บอกว่าเขมรเล่นแบบนี้ระวังจะเป็นเรื่องจริงลางสังหรณ์มันมาทำเหมือนชีวิตคนเนี่ยเป็นของเล่นแบบนี้หรอขำไม่ออกทำทรงเป็นตลกนะจ๊ะแต่ว่าโหดร้ายมากตัวอย่างเนี่ยเห็นมาแล้วโอ้โหเขาไม่มีอะไรจะทำกันจริงๆไปดูคลิปกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม